สวัสดีนักลงทุน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวเช้าประจำเช้าวันที่ 8 เดือนกันยายน อย่าลืมนะครับ ใครที่กำลังมองหาบริการห้องซิกแนลทองคำสกุลเงินนักลงทุนสามารถที่จะอ่านรายละเอียดเบื้องต้นแล้วก็แอดไลน์ ID มาได้เลย VT Market กับ PROMOTION ใหม่ของเขา iPhone 12 Giveaway นะครับ ใครที่สนใจก็สามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ได้เลย Forex4You นะครับกับ PROMOTION ใหม่ครับ ใครอยากจะร่วมลุ้นรับรถในฝันของคุณแบบนี้ ก็สามารถที่จะคลิกดูรายละเอียดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ XM เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที 30 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินครับผม สวัสดีนักลงทุนทุกท่านเลยนะครับ เรามาดูสถานการณ์ในช่วงเช้าวันนี้กัน โดยภาพรวมแล้วจากในเว็บไซต์ finviz.com เราก็จะสังเกตเห็นว่านะครับหลายสกุลเงินยังอยู่สลับปะปนกันไป สะท้อนให้เห็นว่ายังอยู่ในช่วงของการปรับฐานตามหลักของเทคนิคนะครับหลังจากที่ช่วงของคืนที่ผ่านมานั้น สกุลเงิน US ดอลลาร์นะครับมีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นมาอย่างมากเลยนะครับรวมถึงยิวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ 10 ปีนะครับที่มีการขยับปรับตัวสูงขึ้น พุ่งทะยานนะครับทำไฮใหม่แถวๆประมาณ 1.385% แต่ไฮแถวๆช่วงของเดือนสิงหาคมครับทุกท่าน ถามว่าตรงนี้เนี่ยมันเกิดจากอะไรเหรอครับคุณ ตลาดแจ้งเข้ามาอย่างหนึ่งนะครับทุกท่านว่าการเปลี่ยนแปลงการเทขายของสินทรัพย์เสี่ยงต่างๆเนี่ยแล้วกลับมาหนุนให้กับสกุลเงิน US ดอลลาร์ในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเนี่ยนะครับมันก็เกิดจากประเด็นที่ว่า นักลงทุนกำลังวิตกกังวลเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นักลงทุนกำลังจะคิดใช่ไหมครับว่าเอาอีกแล้วเหรอครับ ใช่ครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยบางทีตลาดเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าไม่ได้รับในส่วนของตัวเหตุผลหรือว่าปัจจัยใหม่เนี่ยสำนักข่าวต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Reuters ที่ผมกำลังนั่งอ่านใน investing.com อยู่ในขณะนี้นะครับเขาก็แจ้งเข้ามาเหมือนกันว่าตลาดตอนนี้เนี่ยเริ่มกลับมาวิตกกังวลเกี่ยวกับตัวเลขยอดผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ในสหรัฐอเมริกาที่มีการปรับตัวสูงขึ้นอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับในส่วนของตัวรายละเอียดข่าวเนี่ยยังไม่ได้มีการเขียนระบุอะไรอย่างชัดเจนนะครับที่ให้น้ำหนักมากมายกับการแพร่ระบาดครับแต่บังเอิญว่าผมไปเจอข่าวตัวหนึ่งครับนักทุนที่น่าสนใจมากๆเลยมีการรายงานมาในช่วงของเมื่อวานที่ผ่านมาด้วยนะครับว่าโควิด -19 สายพันธุ์มิวนะครับที่องค์การอนามัยโลกเนี่ยกำลังจับตาดูเป็นพิเศษในตอนนี้เลยนะครับระบาดทั่วสหรัฐแล้วและก็ระบาดไปแล้ว 49 ประเทศทั่วโลกสำนักข่าวรอยเตอร์นะครับมีการรายงานว่าโควิดกลายพันธุ์สายพันธุ์มิวเนี่ยที่เป็นสายพันธุ์ที่น่าจับตาตัวล่าสุดของ WHO ได้พบการระบาดใน 49 รัฐทั่วสหรัฐแล้วนะครับยกเว้นรัฐเนเบสกาเพียงรัฐเดียวเท่านั้นจำนวนยอดผู้ติดเชื้อสายพันธุ์นี้ในสหรัฐนะครับยังสูงถึง 2,400 คนคิดเป็นเกือบครึ่งหนึ่งของผู้ป่วยโควิดสายพันธุ์มิวทั่วโลกที่อยู่เกือบ 5,400 คน ถ้านักลงทุนเห็นภาพที่ผมเห็นดูอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าเปรียบเทียบเป็นแผนที่ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยคือแดงเกือบทั้งประเทศเลย ยกเว้นรัฐเดียวครับนิเบรสกาตรงนี้ก็ต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับ เพราะถ้าหากว่าสถานการณ์ยังไม่ดีขึ้นเนี่ยนะครับ คนก็อาจจะกลับมาคิดก็ได้นะครับว่าธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยอาจจะต้องมีการชะลอนะครับผมในเรื่องของการปรับเปลี่ยนนโยบาย แล้วก็ใช้นโยบายการเงินแบบผ่อนคลายอัดฉีดแบบนี้ไปตลอดนะครับจนถึงช่วงของต้นปีหน้าเลยก็ได้แล้วถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆเนี่ยผลลัพธ์จะเกิดขึ้นยังไงครับคุณก็แน่นอนครับถ้าหากว่ามีแนวโน้มจริงๆแล้วตลาดเนี่ยไปขานรับแบบนั้นก็จะช่วย support ราคาทองคำนะครับให้มีการปรับตัวเนี่ยย้อนกลับขึ้นมาได้รวมถึงในส่วนของตัวตลาดหุ้นด้วยเพราะว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยการปรับตัวอ่อนค่าลงไปนะครับหรือว่าการปิดตัวของตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยไม่ได้ปิดตัวลบทั้งหมดนะนักลงทุนต้องแจ้งแบบนี้นะครับตัว S&P 500 กับดาวโจนส์ 30 เนี่ยปิดตัวเข้าสู่แดนลบไปในขณะที่ NASDAQ ยังสามารถปิดตัวเข้าสู่แดนบวกได้นะครับบวกไปประมาณ 0.07% ก็สะท้อนให้เราเห็นเลยนะครับว่านี่ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งก็ได้นะครับจากผลกระทบความกลัวในเรื่องของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ครับอย่างไรก็ตามครับถ้าหากว่าผมเจอปัจจัยเพิ่มเติมแล้วนะครับเดี๋ยวจะรีบมาแจ้งให้นักลงทุนทราบโดยทันทีเลยนะครับอย่างทางด้านของเว็บไซต์ kitco.com นะครับก็มีการรายงานเหมือนกันนะครับนักลงทุนว่าการที่ราคามีขออภัยครับการที่ราคาทองคำมีการปรับตัวลดลงเนี่ยนะครับท่ามกลางตลาดนะฮะยังเป็นสถานะแบบ risk off เนี่ยนะครับผมมันก็มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับว่ามันอาจจะเกิดจากในเรื่องที่ว่าตลาดหุ้นเนี่ยโดนเทขายอย่างหนักแล้วก็จะเป็นประเด็นในเรื่องของตัว margin call นะครับเหมือนที่เคยเกิดขึ้นมาในช่วงก่อนหน้านี้นะครับเมื่อประมาณเดือนมีนาคมปีที่แล้วตัวนี้ก็ต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นคำถามที่นักลงทุนกำลังจะถามต่อก็คือว่าราคาทองคำมันจะมีโอกาสฟื้นหรือเปล่าครับคุณนะครับเราก็ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งว่าดอลลาร์กับยิวพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยนะครับจะมีการย่อตัวเมื่อไหร่นะครับเพราะว่าที่ผมดูอยู่ในปัจจุบันนี้เนี่ยดัชนี Dollar Index นะครับก็ยังคงเป็นแท่งเทียนสีเขียวอยู่เลยนะครับใน Time Frame 4 ชั่วโมงรวมไปถึงยิวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลยังไม่ได้มีการย่อตัวแต่อย่างใดนะครับเพราะฉะนั้นคำถามที่ว่าทองคำจะฟื้นหรือไม่เนี่ย ก็อาจจะยังไม่ได้มากมายเท่าไหร่นะครับแม้ว่าแท่งปัจจุบันจะเริ่มมีการฟื้นตัวนะจาก 1,794 กว่าๆขึ้นมาที่ 1,796 แล้วครับก็ต้องติดตามกันต่อไปและนี่ก็คือการสรุปข่าวเช้าทั้งหมดสวัสดีครับ